เชิญครับเชิญนะครับ
ก็ยกตัวอย่างพื้นที่ใกล้ๆอีกแล้วกัน จังหวัดขอนแก่นเนี่ย30 ราย ผมถามว่าการสอบสวนโรค
นะครับตำบลหลักเมือง ประวัติก็คือเมื่อวันที่ 6 เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยไป
นะครับตอนนี้ก็ได้หารือกันในประชุมเรื่องการโรคติดต่อจังหวัดนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลกาฬสินธุ์แล้วก็ทุกส่วนที่130 140 เตียงนะครับแต่ว่าในระยะอันใกล้ถ้าจำเป็นต้องใช้นะครับน่าจะได้ถึงวันนี้เลย30 เตียงเนี่ย
นี่ก็มีประวัติ มีการเดินทางไปทำธุระที่ร้อยเอ็ด นิดหนึ่งยืนยันก็มาตรวจเช็คต่อที่โรงพยาบาลกาฬสินธุ์ของเรานะครับทางโรงพยาบาลกาฬสินธุ์ตรวจเมื่อวันที่ 9 โรงพยาบาลกาฬสินธุ์ของเรานะครับ สำหรับ การ ตรวจสอบผู้สัมผัสเสี่ยงนำเรียนให้บรรดาพี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ได้รับทราบนะครับว่า เรานะครับตรวจสวอปในครั้งแรกไปแล้ว แล้วก็ผลออกมาแล้วก็ปรากฏว่าทุกท่านนะครับทั้งผู้ที่สัม
อนุญาตอธิบายนิดหนึ่งกันแล้วกันครับ สถานการณ์ของการระบาดโควิดในปัจจุบันนะครับตอนนี้เนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขหรือว่าทางส่วนกลางเนี่ย
ครับเคสก่อนหน้านี้ผู้หญิงอายุ 35 ปี หายป่วยยังครับ
ตอนนี้สบายดีแล้วครับ ตอนนี้รอแค่กักตัวให้ครบ
ซึ่งประวัติจริงๆของเพื่อนของ ผู้ป่วยคนนี้ก็คือเป็นผู้ที่ไปสัมผัสในแหล่งเราไม่ได้อยู่ใน 41 จังหวัด ซึ่งเป็นข้อสั่งการของศบคนะครับ ให้เพิ่มความถี่ในการตรวจสถานบันเทิงทั้งหลายในจังหวัดกาฬสินธุ์ของเรานะครับ เข้มข้นในเรื่องของการใช้มาตรการด้านสาธารณสุขนะครับ โดยเฉพาะมาตรการเรื่องของ คำสั่งจังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับ ในเรื่องที่เกี่ยวกับผู้ที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดนะครับ ทั้งหมดโดยเร็วนะครับ ก็ผลปรากฏออกมาว่าผู้สัมผัสเสี่ยงทุกรายทั้งเสี่ยงสูงและเสี่ยงต่ำเนี่ยไม่พบว่าขอบคุณครับ
เรียนถามนายแพทย์สาธารณสุขค่ะ อยากให้พูดถึง
ถือปฏิบัติกัน มีอีกเรื่องหนึ่งที่ อยากจะนำเรียนพี่น้องประชาชนของเรานะครับ ก็นำเรียนพี่น้องได้รับทราบกัน ครับ ในส่วนที่ การรายงานผู้ตรวจสอบเช็คแล้วนะครับ ว่า ไม่มีเชื้อก็คือยังมีผลเป็นลบนะครับ แต่อย่างไร
ภายในบ้านนะครับแล้วก็ จัดกิจกรรมตามประเพณีไป ส่วนที่เหลือนอกเหนือจากนี้นะครับ เช่น
HTT นะครับ ขอให้พวกเราเนี่ยประพฤติปฏิบัติกันให้เป็นนิสัยนะครับ เราก็จะสามารถป้องกันโคโรนาเสี่ยง 3 ประเภทที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่เนี่ยก็สามารถเดินทางมาได้ตามปกตินะครับ ก็ถือว่าเรายังเดินทางได้ตาม
รายงานของศบคในภาคประเทศเนี่ยเรามีผู้ป่วยติดเชื้อ เพิ่มจำนวนมากขึ้นทุกวัน จากต่ำที่สุดในช่วงต้นให้ กิจกรรมที่ควรงดรวมตัวกันไม่ได้ทำท่านก็ไปทำนะครับนะถามว่าการระบาดเราจะควบคุมได้เราเรียนท่านผู้ว่าอยู่ราชการอยู่โดยตลอดนะครับแล้วก็มีการลงในอยู่ในพื้นที่มานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องไปกลัวหรอก
นำเรียนข้อมูลในเรื่องของ ผู้ป่วยรายใหม่กรณีที่ได้รับการยืนยันแล้วมาให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ของเราได้รับทราบกันนะครับ ก็ เป็น เพศหญิงนะครับ เป็นผู้หญิงอายุ 28 ปี เป็นชาวกมลาไสยนะครับ ตำบลหลักเมือง ประวัติก็คือเมื่อวันที่ 6 เมษาที่ผ่านมาเนี่ยไปร่วมในงานเลี้ยงวันเกิดเพื่อนที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ เจ้าตัวก็เลยต้องไป ตรวจที่โรงพยาบาล โรงพยาบาลแรกที่ไปก็คือโรงพยาบาลสุทธาเวชที่สารคาม ก็ได้รับการยืนยันก็มาตรวจเช็คต่อที่โรงพยาบาลกาฬสินธุ์ของเรานะครับ แล้วก็มีผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำ ประมาณ 9 รายด้วยกัน ซึ่งในส่วนนี้ ท่านนายแพทย์สาธารณสุขรวมทั้งทางโรงพยาบาลกาฬสินธุ์ได้เข้าทำการตรวจ เช็คนะครับ ตรวจสวอปในครั้งแรกไปแล้ว แล้วก็ผลออกมาแล้วก็ปรากฏว่าทุกท่านนะครับ ทั้งผู้ที่สัมผัสเสี่ยงสูงและเสี่ยงต่ำเนี่ยมีผลเป็นลบ อย่างไรก็ดีเราจะได้มีการตรวจเช็คซ้ำในครั้งที่2ต่อไปนะครับพวกเราก็ช่วยกันระมัดระวัง ผมอยากจะให้ความสำคัญอย่างนี้ เราเนี่ยซึ่งเป็นคนกาฬสินธุ์เองเนี่ยขอให้เราซึ่งอยู่ในจังหวัดอยู่แล้วเนี่ยเคร่งครัดตัวเองในเรื่องของมาตรการ เรื่องของการ สวมใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าเนี่ยเมื่อ ออกจากบ้านเนี่ยขอให้เราสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลานะครับ รวมถึงเรื่องของการใช้แอปพลิเคชัน ไทยชนะเมื่อเข้าสู่สถานที่สำคัญสำคัญนะครับ เพื่อสะดวกในการสืบสวนโรคของทางหน่วยงานสาธารณสุขนะครับ มาตรการต่างๆเหล่านี้เราเรียกรวมๆกันว่ามาตรการ DMHTT นะครับ ขอให้พวกเราเนี่ยประพฤติปฏิบัติกันให้เป็นนิสัยนะครับ เราก็จะสามารถป้องกันโคโรนา -19 ได้ค่อนข้างที่จะ มั่นใจว่าป้องกันได้นะครับ
เรื่องของการรักษาพยาบาลนะครับนะทุกรายตอนนี้เนี่ยถึงวันนี้เราเหลืออยู่แค่1รายรายสุดท้ายรายล่าสุดที่ผ่านมาที่มาเกี่ยวข้องกับตลาดบางแคก็ได้กลับบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับนะกลับบ้านไปในวันนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้ยังเหลืออยู่1รายรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลกาฬสินธุ์ปัจจุบันนะครับถ้าเรามีผู้ป่วยมากเท่านะครับนะถามว่าจังหวัดกาฬสินธุ์มีที่ให้อยู่หรือเปล่านะครับอันนี้ก็ได้หารือกันในการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลกาฬสินธุ์และก็ทุกส่วนที่เกี่ยวข้องยังยืนยันว่าถ้าเรามีแผนแนวทางในการดำเนินการเตรียมรับถึงวันนี้ถ้าเต็มแผนเต็ม full scale เนี่ยเรารับได้ประมาณ 130-140 เตียงนะครับแต่ว่าในระยะอันใกล้ถ้าจำเป็นต้องใช้นะครับน่าจะได้ ถึงวันนี้เลยเนี่ย30 เตียงเนี่ย น่าจะทำได้เลยถ้ามากเหนือจากนี้เนี่ยจะต้องเปิดโรงพยาบาลสนามนะครับก็คงเป็นไปตามแนวทางเดิมที่เราตกลงกันไว้ในกรรมการโรคติดต่อเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดในมาตรการการควบคุมโรคการระบาดโควิด -19 ระลอกใหม่เดือนเมษายนที่เกี่ยวข้องกับสถานบันเทิงนี้เนี่ย จะทำได้ต้องอาศัยความร่วมมือของพี่น้องประชาชน